สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะทุกคน มื้อนี้สาวดามาตลาดเนาะมื้อนี้วันที่คืนวันที่สิบหกเนาะ เดี๋ยวสาวดาพาไปพาไปเบิ่งตลาดนะว่าสิมีของขายบ่พี่น้อง เพราะว่าแม่ค้ายังบ่ทันมาอุ้ยดอกไม้จังแม่นงามดอกคูณนะ มีบ่น้อเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องแต่ว่าเขาจะปิดหลาย เงียบค่ะทุกคนแม่ค้าเขาบอกว่าเงียบเนาะ
เห็นเนี่ย
แต่ก็ยังมีผักมีหญ้าขายอยู่เดะ แต่ว่าบ่มีลูกค้านะ โซนผัก เดี๋ยวไปเบิ่งโซนกับข้าวกัน
ว่าปลาสมเลย
โล่งโจ้งเลยร้านค้าแถวนี้ไปไสเบิดบุ <laughs> มามื้ออื่นพู้นแหล้วเนาะร้านค้า บ่สร้าง แม่นบ่ ปลาส้มปลาแถวก็บ่มี ฮอดบ่มีร้านสิย่างไปไสก่อนล่ะบาด ย่างไปเบิ่งอั่น เดี๋ยวเบิ่งหมูก่อน โล่งเลยร้านหมูร้านเดียว
ไปตลาดกินบ้าง
เดี๋ยวจั่งย่างไปเบิ่งค่ะข้อยอยากกินว่าสิกินนึ่งไก่ ว่าสิเอาไก่ไปต้มน้ำปลานึ่งไก่กินเลย
หนึ่งใกล้ก็เฮ้ยอย่างนี้ครับเอาไปขออย่าง หนึ่งใกล้กินอยากไป
มีอยู่
เอา
เสียเที่ยวพี่น้อง ส่ำว่ามาซื้อกับข้าวเนาะ ตลาดบ่มีหยังเลยบ่มีแนวขายเลย ก็ถ่ายให้เบิ่งนิดหน่อยนะคะทุกคน แต่ว่ามันติดเสียงเพลงเนาะ เพราะว่าเพลงเขาเจ้าเปิดเทศกาลสงกรานต์มันก็ปิดหลาย โล่งเลย บ่ค่อยแม่บ่ค่อยมีแม่ค้านะพี่น้อง มีก็มันน้อยนะ ค่ะ สวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้สาวดาจะพามาดูตลาดนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้างนะ เพราะว่าวันสงกรานต์แล้ว จะมีของเยอะไหมนะคะ ของแพงไหมนะ ก็ไม่แพงนะ ปกติ แต่ดูข้างในโซน พวกผักนะคะ อันนี้โซนผักนะคะ ข้างในจะเป็นโซนกับข้าวนะ ดูซิว่ากับข้าวจะมีไหม เดี๋ยวสาวดาจะซื้อหอมก่อนนะทุกคน แต่ว่าลูกค้าก็บ่ค่อยหลายนะคะ แม่ค้าผักก็ยังเยอะอยู่ เดี๋ยวไปดูของสดข้างในว่ามีเยอะไหม